สวัสดีกันเลยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Akira คนเดิม โดยวันนี้ผมก็จะมาพูดเลยๆแล้วกันนะฮะ โดยวันนี้ก็จะมาบอกวิธีในการดาวน์โหลดและเล่นเกม War Thunder EDGE เนื่องจากมันเป็นคลิปที่คนดูค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็มีคนค่อนข้างสงสัยด้วยว่า โหลดยังไง หายังไง เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมเป็นเบต้าซึ่งจะเปิดเฉพาะตุรกีเท่านั้น ดังนั้นถ้าคนที่อยากเล่นก็จะเป็นต้องมี VPN ของตุรกีซะก่อน ซึ่ง VPN ที่ผมใช้นั้นก็อยู่ในชื่อของ AdGuard VPN แต่จริงๆ คุณจะใช้ VPN อะไรก็ได้ โดยเมื่อคุณได้ VPN แล้วคุณก็เปิด VPN เพื่อต่อให้เป็นของตุรกีแทน ซึ่งเมื่อคุณต่อให้เป็น VPN ของตุรกีแล้ว เมื่อเสร็จแล้วก็ไปที่ค้นหาใน Google Play Store เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า War Thunder Mobile หรือ War Thunder Edge เลยก็ได้ และทันทีที่เมื่อพิมพ์ตัวของ War Thunder ก็จะปรากฏตัวขึ้นมาเลย ซึ่งหลักๆก็มีแค่นี้แหละฮะ ก็ หาเลยที่ว่า War Thunder Edge แล้วก็สามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยฮะ แต่ว่าเวลาเล่นกับเวลาทำอะไรต้องอยู่ใน VPN ของตุรกีเท่านั้นฮะ ถ้าปิด VPN เกมมันก็จะตัดไม่ให้เล่น ก็ แค่นี้แหละฮะวิดีโอสำหรับตอนนี้ก็ มันเป็นวิดีโอสั้นๆเนาะพูดเรื่องวิธีดาวน์โหลดกับวิธีทดลองเล่นอะไรเงี้ยแหละ วันนี้มามีแค่นี้แหละฮะ ก็เดี๋ยววันศุกร์ก็มา Ultimate Admiral Dreadnought ละกันเนาะก็ไว้เจอกันเร็วๆนี้ละกันนะฮะ บ๊ายบายนะฮะ